อ้าว ออกดอกแล้ว เนี่ย ปลูกต้นไม้จนได้ดอกแล้วนี่ ดอกสวยด้วย ไม่เคยเงยเลยเนี่ย เดินแต่ก้ม ออกดอกแต่เมื่อไหร่เนี่ย สวยเลยเนี่ย โอ้ เจ้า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  ไอ้เกาหลีจะไม่ยอมออกกับเขานี่ ไอ้เกาหลีไม่ยอมออกดอกเขาเลยเนี่ย ไปใส่เกาหลีครับจะเป็นพุ่มครับ ไปเกาหลีทั้งนั้นครับ ไม่ได้แต่งครับเป็นกระจุกกระจุก เลยใช้ได้เลยครับ โอ้โหนี่ก็กำลังหว่านใหม่ครับ จะเป็น ดอกไม้หลายชนิดเลยครับนี่ งอกอะไรไม่อะไรครับโดนฝนมาก็เลยงอก ส่วนมากจะเป็นข้าว ข้าวยังงอกเยอะกว่า ดอกไม้บานเยอะแยะทำไมมันค่อยงอก โอ้ย เราเรื่องอะไรต่างๆครับเนี่ย ดอกเรื่องเล็กๆ ดอกไม้ครับ ปลูกได้ดีนะครับสวยด้วยเนี่ยแถวนี้เนี่ยถ้าปลูกได้ ก็เริ่มขึ้นแล้ว ใส่เกาหลีครับ แต่งก็ดูสวยงามอยู่ เอ้ยเดินตามมายมหยุดยมหย่อนเลย เนี่ยบรรยากาศเย็นๆครับ ค่ำ อาทิตย์ตกดินไปแล้วครับ จะดีสวยๆเลยครับ ว่าค่ำ พี่ขาวเดินตามจนไม่รู้จักเหนื่อยเลยเหรอ เกาหลี บรรยากาศเย็นๆครับวัดอินทราสุการามครับ สบายครับเย็นครับ หลังจากฝนตกไปสดชื่นเลยครับ ต้นไม้ใบหญ้านะครับต้นไม้เขียวขจีเลยครับ หลังจากฝนตก ความสดชื่นขึ้นเยอะ ไม่เหี่ยวเลยครับตกหนักด้วย ได้น้ำได้เนื้อเลยครับ ดอกไม้ครับ